พี่ออนคะใช้น้ำยาซักผ้ากับผงซักฟอกอันไหนดีกว่ากันคะ
ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วน้ำยาซักผ้าเนี่ยคือตัวเลือกที่ดีกว่านะครับเพราะว่าน้ำยาซักผ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันถูกผลิตมาแล้วก็ออกแบบมาเนี่ยสำหรับเครื่องฝาหน้าที่ร้านสะดวกซักส่วนใหญ่ใช้หรือแม้แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยคือน้ำยาซักมันก็จะทำงานได้ดีกว่าตรงที่ว่า ปกติแล้วมันมีความเข้มข้นที่สูงกว่าอย่างที่สองก็คือว่ามันจะมีฟองเนี่ยน้อยกว่าทำให้จริงๆแล้วมันจะล้างสารเคมีออกเนี่ยได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ผิวแบบเซนซิทีฟนะครับจริงๆแล้วก็ควรจะใช้ที่เป็นน้ำยาซักผ้าจะดีกว่าปกติแล้วผงซักฟอกเนี่ยมักจะ นิยมใช้กันในประเภทที่ซักมือนะครับแต่โอเคถ้าจำเป็นจะต้องใช้ผงซักฟอกจริงๆหรือเราไปเจอโปรที่มันถูกกว่าเนี่ยก็ควรจะดูให้ดีนะครับว่าเป็นผงซักฟอกแบบใช้กับฝาหน้าหรือฝาบนหรือซักมือนะครับถ้าเกิดเอาผงซักฟอกซักมือมาใส่ในเครื่องซักผ้าที่บ้านหรือที่ร้านสะดวกซักเนี่ยนะครับฟองล้นแน่นอนแล้วก็ผ้าเราเนี่ยจะออกมาแบบฟองติดอยู่ไม่สะอาดนะครับก็ใครมีเรื่องที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจซักผ้าหรือการซักผ้าเนี่ยก็ทักมาคุยกันได้เลยนะครับ